สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาขึ้นเรื่องใหม่กันอีกแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่าคำอุทานค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คำอุทานค่ะ คำอุทานคือคำที่แสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด เช่น อารมณ์ดีใจ เสียใจ เจ็บปวด สงสาร ประหลาดใจ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ อุทานบอกอาการ หรืออุทานบอกความรู้สึก ข้อสองค่ะ อุทานเสริมบท ข้อหนึ่งค่ะ อุทานบอกอาการหรือบอกความรู้สึกนะคะ เวลาที่เราดีใจ เสียใจ ตกใจ หรือประหลาดใจ เจ็บปวด หรือแม้แต่สงสารนะคะลูก คำอุทานเนี่ยเราก็จะเอ่ยขึ้นมาก่อน ซึ่งมันจะอยู่ข้างหน้าประโยค และจะมีเครื่องหมายอัศเจรี แบบนี้นะคะ หรือว่าเครื่องหมายตกใจกำกับอยู่ข้างหลังคำอุทานนั้น คำอุทานชนิดนี้นะคะลูก เราจะแบ่งออกเป็นหกประเภทค่ะ หนึ่งค่ะ คำอุทานแสดงความรู้สึกดีใจนะคะ จะมีคำว่าชโย เย่ นำหน้าข้อความนะคะลูก เช่น ชโย ฉันสอบได้ที่หนึ่ง เย่ แม่กลับมาแล้ว ชโย เราชนะแล้ว ต่อมาข้อสองค่ะ คำอุทานแสดงความสงสัยนะคะ จะมีคำว่า เอ๊ะ นำหน้าข้อความค่ะ เช่น เอ๊ะ ใครหยิบหนังสือไป เอ๊ะ เธอจะไปไหน มืดค่ำป่านนี้แล้ว เอ๊ะ เจ้าแต้มหายไปไหน ประมาณนี้ค่ะ เป็นอุทานแสดงความสงสัยนะคะ ต่อมาข้อสามค่ะ เป็นคำอุทานแสดงความรู้สึกตกใจ จะมีคำว่า อุ๊ย ว้าย ตายจริง นำหน้าข้อความนะคะลูก อย่างเช่น อุ๊ย อะไรกัน ใครกว้างก้อนหินมา ว้าย ใครขโมยปากกาของฉันไป ตายจริง ฉันลืมเอากระเป๋ามา เด็กๆสังเกตนะคะลูกว่าคำอุทานที่ปรากฏอยู่ข้างหลังคำอุทานจะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่นะคะ ข้อสี่ค่ะ คำอุทานแสดงความแปลกใจ จะมีคำว่า เอ๊ะ อ้าว โอ้โห วิตาย นำหน้าข้อความนะคะ เช่น เอ๊ะ ทำไมพ่อกลับบ้านเร็วจัง อ้าว คุณศิวากรมางานเลี้ยงเหมือนกันหรือคะ โอ้โห นึกว่านางสาวไทย สังเกตอีกครั้งนะคะ ข้างหลังคำอุทานจะมีเครื่องหมายอัศเจรี หรือเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างหลังนะคะ ข้อห้าค่ะ คำอุทานแสดงความสงสาร จะมีคำว่า โถ โถเอ๋ย พุทโธ นำหน้าข้อความนะคะ เช่น โถเอ๋ย เจ้าหมาน้อย น่าสงสารจัง โถ คุณตาครับ เจ็บมากไหมครับ พุทโธ ไม่น่าเลย สังเกตนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีจะอยู่ข้างหลังคำอุทานนะคะ ข้อหกแล้วค่ะ เห็นไหม ง่ายมากเลย คำอุทานแสดงความรู้สึกเจ็บปวด จะมีคำว่า โอ๊ย โอย นำหน้าข้อความนะคะ เช่น โอ๊ย อย่าหยิกสิ เจ็บนะ โอ๊ย เจ็บจัง ต่อมาเป็นคำอุทานชนิดที่สองนะคะ ชื่อว่าคำอุทานเสริมบทค่ะ ง่ายๆนะคะลูก คำอุทานเสริมบทจะเป็นคำพูดเสริมเพื่อให้เกิดคำที่สละสลวยขึ้นเท่านั้นเองนะคะ มันจะไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากจะพูดไปให้เกิดความสละสลวยเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่า รถราค่ะ คำว่ารถมีความหมาย แต่คำว่าราจะเป็นอุทานเสริมบท ซึ่งไม่มีความหมายนะคะ วัดวาอารามค่ะ วัดมีความหมาย แต่วาไม่มีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าวาจะเป็นอุทานเสริมบทค่ะ กระดูกกระเดี่ยว คำที่มีความหมายคือกระดูก ส่วนกระเดี่ยวไม่มีความหมายนะคะ เหล่านี้เราจะเรียกว่าคำอุทานเสริมบทค่ะ มีอีกนะคะ หนังสือ หนังหาค่ะ หนังหาไม่มีความหมาย หนังสือมีความหมาย เพราะฉะนั้นคำที่ไม่มีความหมายคือคำว่า หนังหา จะเป็นอุทานเสริมบทนะคะ อาบน้ำอาบท่า อุทานเสริมบทก็คือ อาบท่า กับข้าว กับปลา อุทานเสริมบทคือคำว่า กับปลานะคะ เพราะความหมายหลักก็คือคำว่า กับข้าว เราลองมาทำข้อสอบพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ คุณพ่อมาแล้ว เติมอะไรดีคะ เย้ เฮ้ คุณพ่อมาแล้ว ข้อสองค่ะ เขาเกิดมาช่างอาภัพ อนิจจา เขาเกิดมาช่างอาภัพ ข้อสามค่ะ ขโมยขึ้นบ้าน อารมณ์ไหนคะ ตกใจ ช่วยด้วย ขโมยขึ้นบ้าน ข้อสี่ค่ะ ไม่ทักกันเลยนะ อารมณ์ประมาณว่าหมั่นไส้นิดหน่อย เช่น แหม ไม่ทักกันเลยนะ งอนๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ ต่อมาค่ะ ข้อห้า การบ้านยังไม่เสร็จเลย ฮ่า การบ้านยังไม่เสร็จเลย อารมณ์ประมาณเหนื่อยใจ ข้อหกค่ะ ลืมกระเป๋าไว้ตรงไหนนะ อารมณ์ไหนคะลูก สงสัยใช่ไหมคะ เอ๊ะ ลืมกระเป๋าไว้ตรงไหนนะ โอ้โห วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยจัง เอ๊ะ ใครมากดออดหน้าบ้าน สงสัยใช่ไหมคะ โธ่ แมวตัวนี้น่าสงสารจัง อารมณ์สงสาร ว้าย กระเป๋าตกน้ำ อารมณ์ตกใจ สำหรับคำอุทานก็มีเพียงแค่นี้นะคะลูก จำง่ายๆนะคะ มีแค่สองข้อเอง คืออุทานบอกอาการหรือแสดงอารมณ์ กับอุทานเสริมบทนะคะ แล้วคำอุทานที่บอกอาการหรือแสดงอารมณ์จะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่ข้างหลังค่ะ